ใครชอบกินขนมปังปิ้งราดซอสฉ่ำๆทานคู่กับเครื่องดื่มเข้มข้นเข้มข้นคลิปนี้ห้ามพลาด วันนี้นอกจากจะมาพาทำซอสโอวัลตินราดขนมปังปิ้งแบบเข้มข้นแล้ว ยังจะมาพาทำโอวัลตินสูตรใหม่ เข้มข้นมากที่สุด แถมยังจับคู่ two-tone มากับชาไทย ที่รับรองว่าทำขายที่ไหน ลูกค้าต้องต่อคิวยาวแน่นอน ตอนนี้ร้านขายชาคู่กับขนมปังแบบนี้กำลังฮิตเลยนะครับ อย่างตอนนี้ผมมีคลาสสอนทำแซนด์วิชย่าง ก็ได้รับความนิยมมากเลยครับ นักเรียนกลับมาบอกว่ากระแสพวกขนมปังปิ้งกำลังดีมาก ขายดีในทุกตลาดเลย แต่ถ้าจะมีแค่เมนูเดิมๆ มันก็จะดูไม่ค่อยน่าดึงดูดเท่าไหร่ จริงไหมครับ วันนี้ผมจะมาเพิ่มเมนูใหม่ อย่างโอวัลตินทูโทนชาไทย และขนมปังปิ้งราดซอสโอวัลติน เพื่อต่อยอดให้สำหรับร้านค้าที่อยากได้เมนูใหม่ไว้เรียกลูกค้า บอกได้เลยว่าถูกใจลูกค้าทุกเพศทุกวัยเลยล่ะครับ เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ เริ่มกันที่เมนูแรกโอวัลตินทูโทนชาไทย เราก็จะใช้โอวัลตินสูตรสามครับ โอวัลติน White Malt แล้วก็โอวัลติน Topping Flake ครับ พร้อมทั้งนมข้นจืดแล้วก็นมข้นหวานครับ เรามาต้มน้ำกันก่อนนะครับ เคล็ดลับสำคัญก็คือ เราไม่ควรใช้น้ำประปามาต้มครับ แนะนำให้กรองน้ำก่อนครับ เราจะใส่โอวัลตินลงไปในแก้ว หก ช้อนชาครับ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยนมข้นหวาน เราจะใส่นมข้นหวานอยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร นะครับ เคล็ดลับของสูตรนี้ก็คือเราจะเพิ่มนมข้นหวานเข้าไป เพื่อให้เนื้อของโอวัลตินมีความหนืดทำให้เวลาเทลงไปเป็น two-tone จะแยกชั้นกันอย่างสวยงามครับ เทนมข้นหวานใส่โอวัลตินได้เลยนะครับ ใส่น้ำร้อนลงไปนะครับ ให้ถึง หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ครับ แล้วเราก็คนให้เข้ากันได้เลยครับ จะเห็นนะครับว่าแทบไม่ต้องคนเลยครับ โอวัลตินเนื้อละเอียดละลายง่าย ไม่จับตัวเป็นก้อนครับ ส่วนผสมลับอีกอย่างหนึ่งก็คือโอวัลตินเฟรชครับ ผมจะใส่ผสมลงไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้เข้มแบบขั้นสุดเลยครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ อือหือกลิ่นหอมมากเลยครับ อยากให้ทุกคนได้กินจังเลย ทีนี้เรามาทำในส่วนของชากันบ้างนะครับ มาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ ชาแดงตัวแรกจะให้สีนะครับ ชาแดงตัวที่สองจะให้กลิ่นครับ น้ำตาลทราย นมข้นจืด ครีมเทียม นมข้นหวาน เกลือครับ ให้เราตั้งน้ำร้อนให้เดือดเลยนะครับ พอน้ำร้อนของเราเดือดประมาณนี้เราก็จะปิดแก๊สได้เลยนะครับ เราจะใส่ใบชาทั้งสองชนิดลงไปในหม้อครับ และให้เราใช้ทัพพีนะครับ กดใบชาให้จมลงครับ พอใบชาจมลงแล้วนะครับ เราก็จะปิดฝาบ่มทิ้งไว้เจ็ดนาทีครับ พอครบเจ็ดนาทีแล้วหน้าตาชาเราจะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะมากรองเอาใบชาออกนะครับ บีบน้ำชาออกจากกากชานะครับ บีบแค่เบาๆพอครับ ไม่ต้องเค้นแรงนะครับ ถ้าเกิดเค้นแรงมากเกินไปเดี๋ยวตัวชาจะฝาดครับ แล้วเราจะปรุงรสชาติชาด้วยเกลือครับ ที่เราใส่เกลือนะครับ เพราะว่าเกลือจะทำให้ชารสชาติไม่ฝาด แล้วก็จะทำให้บูดยากด้วยครับ น้ำตาลทรายครับ นมข้นหวาน นมข้นจืด ครีมเทียมครับ เราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีนึงนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับชาไทยของเราครับ เวลาเสิร์ฟเราต้องใช้เป็นน้ำแข็งบดขนาดเล็กนะครับ เพื่อว่าเวลาที่โอวัลตินและชาลงไปเป็น two-tone เนี่ย มันจะได้แยกชั้นกันอย่างสวยงามครับ อันดับแรกให้เราใส่โอวัลตินลงไปในแก้วก่อนนะครับ หลังจากนั้นค่อยใส่น้ำแข็งบดตามลงไป ขอแก้วนิดนึงครับเพื่อให้น้ำแข็งเรียงตัวดี หลังจากนั้นนำชาไทยมาเททับลงไปอีกชั้นหนึ่งครับ จะสังเกตเห็นว่าในชาไทยผมจะไม่ได้ใส่น้ำตาลทรายเลย แล้วก็ใส่นมข้นหวานน้อยมาก เพราะว่าผมจะใส่นมข้นหวานในส่วนของชั้นโอวัลตินเยอะแล้ว เพื่อให้มีความแยกชั้นกันชัดเจน ต้องให้ชั้นล่างหวานกว่าชั้นบนเยอะๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำขายเวลาที่ยื่นให้ลูกค้าก็แจ้งลูกค้านิดนึงนะครับ ว่าให้คนก่อนรับประทานด้วย ไม่อย่างนั้นลูกค้าจะดื่มแต่ข้างล่างอย่างเดียวจะหวานเกินไปครับหลังจากที่เทเครื่องดื่มทั้งสองชนิดลงไปแล้ว เราก็จะตกแต่งด้านบนด้วยโอวัลตินเฟลกเพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้อร่อยยิ่งขึ้น และยังเพิ่มท็อปปิ้งให้ดูน่าทานมากขึ้นด้วยครับ เห็นไหมครับ ดูน่าทานมากเลย นี่เป็นการรวมเอาเมนูฮิตทั้งสองเมนูมารวมไว้ในแก้วเดียวเลยนะครับ อย่างเช่นชาไทยที่เป็นที่ได้รับความนิยมอย่างมากในตอนนี้ และอีกชั้นก็เป็นโอวัลตินเครื่องดื่มยอดฮิตที่เราคุ้นเคยมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ พอเอามาผสมกันแบบนี้รับรองได้เลยว่าจะสามารถเรียกลูกค้าได้อย่างแน่นอนครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโอวัลตินชาไทย two-tone ของเราครับ แล้วเรามาทำซอสโอวัลตินกันเลยนะครับ ในส่วนของซอสโอวัลตินนะครับ เราก็จะใช้โอวัลตินสูตรสามครับ นมข้นหวาน แล้วก็แป้งกวนไส้ครับ พร้อมกับน้ำร้อนอีกนิดหน่อยนะครับ วิธีการก็คือเราจะใช้โอวัลตินสูตรสามชั่งตวงออกมาอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมครับ ตามด้วยนมข้นหวานครับ แป้งกวนไส้ แล้วก็น้ำร้อนครับ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ เพราะว่าผงโอวัลตินละลายง่าย เราเลยสามารถใส่ไปพร้อมกับนมข้นหวานได้ครับ แล้วเราก็จะเคี่ยวด้วยไฟอ่อนจนกว่าจะได้ความเหนียวที่เราต้องการนะครับ เราจะเอาความหนืดประมาณนี้พอนะครับ เห็นไหมครับว่าซอสแวววาวน่าทานมากเลยครับ เสร็จแล้วนำซอสมาราดบนขนมปังปิ้งได้เลยครับ วันนี้นะครับเราจะใช้ขนมปังไซส์นี้นะครับ จะเป็นแบบหนาๆหน่อยนะ แล้วก็ชิ้นจะใหญ่กว่าปกตินิดนึงนะครับ อันดับแรกเราจะทาขนมปังก่อนนะครับ วันนี้เราจะใช้เป็นเนยเค็มนะครับ ค่อยๆปาดไปอย่างนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้เราก็จะทาเนยที่กระทะด้วยนะครับ ขนมปังด้านที่มีเนยนะครับ คว่ำหน้าลงไปครับ พลิกกลับด้านครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำไปพักไว้ก่อนนะครับ มาหั่นขนมปังกันเลยนะครับ ก่อนเสิร์ฟเราก็จะราดด้วยซอสโอวัลตินที่เราทำไว้นะครับ หรือจะราดเป็นซอสข้นๆเต็มหน้าขนมปังเลยก็ได้นะครับ แล้วเราก็จะโรยด้วยโอวัลตินเฟลกนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมมีอีกหนึ่งเมนูที่จะมาเสนอนะครับ นั่นก็คือโอวัลติน White Malt two-tone ชาไทยครับ เราจะใส่โอวัลติน White Malt อยู่ที่ สาม ช้อนชาครับ นมข้นหวาน สามสิบห้ามิลลิลิตร แล้วก็ใส่น้ำร้อนลงไป หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ครับ เสร็จแล้วคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ แล้วเราก็จะเทโอวัลติน White Malt รองอยู่ที่ด้านล่างนะครับ ตามด้วยชาไทยอีก หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ครับ แล้วก็จะโรยหน้าด้วยโอวัลติน topping flake ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโอวัลติน White Malt ชาไทย two-tone ของเราครับ ทีนี้เรามาชิมกันเลยนะครับ อืม แค่ดมก็หอมจนอดใจไม่ไหวแล้วนะครับเนี่ย อืม อร่อยเข้ากันมากเลยครับ ทั้งโอวัลตินและชาไทยเนี่ยต่างมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ พอมารวมกันแล้วยิ่งอร่อยขึ้นเป็นอีกสิบเท่าเลยนะครับ ใครยังไม่เคยลองต้องไปลองนะครับ และแนะนำเลยนะครับ ใครที่มีร้านขายเครื่องดื่มอยู่แล้ว เมนูนี้ห้ามพลาดจริงๆครับ ทุกวันนี้ร้านขายน้ำมีเยอะมากนะครับ ถ้าเราไม่มีเมนูเด่นๆไว้เรียกลูกค้า ก็อาจจะสู้ร้านอื่นไม่ได้นะครับ แต่บอกเลยว่าเมนูโอวัลติน two-tone ชาไทยเมนูนี้จะเป็นจุดเด่นของร้านคุณแน่นอนครับ นี้เรามาชิมขนมปังราดซอสโอวัลตินกันบ้างนะครับ ขอตรงกลางก่อนเลย เพราะตรงกลางฉ่ำสุดแล้วครับ หม่ำพร้อมกันนะครับ เคยกินแต่ขนมปังราดซอสใบเตยนั่นก็ว่าอร่อยแล้วนะครับ แต่ราดด้วยซอสโอวัลตินเนี่ยมันสุดยอดจริงๆครับ แล้วยิ่งมีโอวัลตินเฟลกโรยอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ มีความกรุบๆกรอบๆแทรกเข้ามาด้วย ให้รสชาติพรีเมียมมากๆเลยครับ ยังกับไปทานเบเกอรี่ตามโรงแรมห้าดาวเลยครับ แบบนี้ถ้าทำขายรับรองว่าขายดีแน่นอนครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ยังไม่ค่อยมีใครทำขาย นี่แหละครับ เมนูที่จะมาเพิ่มรายได้ให้กับคุณ หรือจะเอามาราดใส่ครอฟเฟิลแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ จะโรยด้วยโอวัลตินเฟลกแบบนี้ก็ได้ครับ สำหรับต้นทุนโอวัลตินชาไทยทูโทนแก้วนี้นะครับ ต้นทุนจะอยู่ที่แก้วละ สิบเอ็ดบาทหกสิบห้าสตางค์ครับ
แต่ว่าดูหรูหราเหมือนว่าสามารถเอาไปขายได้แก้วละ ห้าสิบหกสิบ ขึ้นไปเลยนะคะ
ครับผมสำหรับต้นทุนโอวัลติน White Malt two-tone ชาไทยแก้วนี้นะครับจะอยู่ที่แก้วละ สิบเอ็ดบาทสิบเก้าสตางค์ครับ ต่อไปก็จะเป็นต้นทุนของซอสโอวัลตินนะครับสำหรับต้นทุนซอสโอวัลตินนะครับต้นทุนจะอยู่ที่ ห้าสิบสามบาทยี่สิบเจ็ดสตางค์ครับทำได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับนั่นก็แล้วแต่ว่าจะโรยใส่ขนาดไหนนะครับสมมุติว่าทาแผ่นละ สิบมิลลิลิตร นะครับก็จะใช้ซอสอยู่ที่ประมาณ ห้าบาทสามสิบสตางค์ต่อแผ่นครับทีนี้เรามาชิม White Malt กันบ้างนะครับ อืมมันก็จะหอมเข้มข้นไปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับเห็นไหมครับต้นทุนไม่ได้แพงเลยแต่เราจะได้เมนูใหม่มาเรียกลูกค้าให้เข้าร้านเรามากขึ้นหรือถ้าใครไม่มีหน้าร้านอยากทำขายทั้งแอปขายอาหารออนไลน์ต่างๆก็ได้เลยนะครับผมมีรูปสวยๆเอาไว้ให้แล้วครับอนุญาตให้เอารูปไปใช้ได้ฟรีเลยนะครับ
ส่วนใครที่อยากจะเรียนทำอาหารกับเชฟแว่น ตอนนี้ก็มีคอร์สสอนทำอาหารอยู่หลายคอร์สเลยค่ะ อย่างเช่นคอร์สหมูสะเต๊ะ คอร์สหมูปิ้งต่างๆ คอร์สแซนด์วิชพารวย คอร์สสลัดไฮโซ คอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือ คอร์สน้ำยำครอบจักรวาล คอร์สหมูทอดตลาดนัด คอร์สน้ำอิตาเลียนโซดา คอร์สลอดช่องสายรุ้ง และคอร์สที่ฮิตมากๆ นั่นก็คือคอร์สชาชง สิบ ชนิดนะคะ ซึ่งจะเป็นชาแบบหนืดๆ แบบที่กำลังฮิตอยู่ใน TikTok นั่นเองค่ะ นักเรียนเอาไปทำขายแล้วกลับมาบอกกันทุกคนเลยนะว่าขายดีมากๆ แล้วก็ลูกค้าชมว่าอร่อยทุกคนเลยค่ะ ไม่ว่าสนใจคอร์สไหนก็ทักหาแอดมินไปได้ที่หน้า Facebook Fanpage ของเชฟแว่นค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ